ว่า ว่าคุยเรื่องอาหารหน่อย เออ ก็ ก่อนที่จะบริจาคเลือดนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆว่าควรจะทานมื้ออาหารไปก่อนให้ครบนะ อย่างเช่นถ้าเราต้องทานมื้อเช้าก็ทานมื้อเช้าไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าไปบริจาคแล้วก็ไปกิน ทีหลังอะไรเงี้ย เอออดไปไม่เอานะ ส่วนเมนูอาหารเนี่ยก็พยายามเลี่ยงของมันนะครับ ไปดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากับอะไร ขอบคุณครับ
อ่ามาถึงร้านอาหารเช้าเราแล้วนะครับ ผมก็เลือกเป็นโจ๊กหมูรวมนะครับ ใส่ทุกอย่างใส่ไข่ นะ ก็ แป๊บเดียวนะครับ ก็กลายเป็นแบบนี้แหละ <laughs> กินหมดเลยนะครับ ส่วนตากล้องก็เป็นอ่าข้าวต้มปลา
หลังจากเติมพลัง ด้วย โจ๊กหมูแล้วก็ ตากล้องเรากินข้าวต้มปลา มีอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือต้องไปเติมคาเฟอีนนะครับ บริจาคเลือด ผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่า เอ่อกินกาแฟได้ไหมอ่ะไม่แน่ใจนะ แต่คือทำมาโดยตลอดก็คือเช้าเช้าก็จะกินกาแฟ คิดว่าถ้าเคยกินอะไรแล้ว เอ่อก็ทำแบบเดิมนั่นแหละ ก็กินได้ก็คือกินได้อะ เออ แล้วบริจาคมาถุงนี้ถุงยี่ที่ ยี่สิบห้าแล้วอ่ะ ก็ ทุกครั้งก็ไม่ได้ติดประเด็นมีปัญหาอะไรนะครับ ก็กินได้นะ คิดว่ากินได้ หรือว่าถ้าใครมีความรู้ก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับ ว่ากินกาแฟก่อนไปบริจาคเลือดเนี่ย ประมาณจากตรงเนี้ยลาดกระบังไปจนถึงอังรีดูนังเนี่ย สภากาชาดเนี่ย ประมาณชั่วโมงนึงเนี่ย อืม โอเคไหมอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ เดี๋ยวถึงร้านแล้ว ไปกันต่อ
เส้นทางวันนี้เลือกใช้เป็นถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ ออกมาจากปากซอย ห้าสิบสี่ เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็กำลังทำกันอยู่เลยนะครับ สะพานข้ามแยก ตรงมาเรื่อยๆครับ ก็จะมาจนจุดตัดตรง สะพานจะข้ามแยก ประเวศนะครับ เราก็ขึ้นสะพานไปเลยครับ เล็งป้ายพระโขนงไว้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ สุดทางมาชนตัดกับสุขุมวิทนะ ตรงนี้เราก็เลี้ยวขวานะครับก็เข้าสู่ถนนสุขุมวิท นะ ตรงแยกนี้ขึ้นสะพานนะครับ ก็ขึ้นสะพานข้ามไป ฝั่งที่จะเป็น ทางสามแยกพระโขนง แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกพระโขนง ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงแยกตรงคลองเตย นะครับ ตรงคลองเตยตรงนี้ตรงศูนย์เศรษฐกิจเนาะ ติดไฟแดงสองจังหวะตรงนี้ ตรงแยก ครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงสามแยก ครับก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอตรงไป จากตรงนี้เราก็จะไปขึ้นสะพานข้ามแยกสาทรนะครับ ขึ้นสะพานข้ามแยกสาทรแล้วก็ ให้ออกซ้ายนะครับ ไม่ต้องขึ้นสะพานต่อ ก็จะมาเจอแยกที่เป็นถนนสีลมเนี่ย ก็ ตรงมาแล้วก็ ชิดขวาไว้ก็จะเป็นแยกที่เลี้ยวขวาไปสู่ถนนอังรีดูนังนะครับ ก็ พอเลี้ยวขวาจากตรงนี้แล้ว ทางซ้ายมือนะครับ ประมาณ สองสามร้อย เมตรนะครับ คิดว่านะ ก็จะเป็นสภากาชาดแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมาเนาะก็ อันนี้ก็เป็นเส้นทางคร่าวๆนะครับ จากลาดกระบังมาที่สภากาชาดไทยครับ พอถึงนี่ก็ วันอาทิตย์คนบางอาทิตย์ก็เยอะบางอาทิตย์ก็น้อยแนะนำมาแต่เช้านะครับ ก็จะได้ที่จอดรถหน่อย เข้ามาก็กรอกแบบฟอร์มนะครับ วัดความดัน แล้วก็มาที่ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จก็พบแพทย์นะครับ พบแพทย์ ตรวจความเข้มข้นเลือดนะครับ หลังจากนั้นก็ดื่มน้ำสัก สองสาม แก้วนะครับ ออกมาดื่มน้ำสัก สองสาม แก้ว ขึ้นไปชั้นสองนะครับ ขึ้นไปบันไดเลื่อนไปชั้นสองนะครับ ไป จุดบริจาคเลือดตรงนี้ ถ้าคิวเยอะก็กดบัตรคิวนั่งรอครับ แล้วก็ เข้าไปในห้องรอบริจาคนี้ก็จะมีฝั่งมือซ้ายขวา จะใช้แขนซ้ายหรือแขนขวา จากนั้นก็ บริจาคเสร็จก็มาห้องพักครับ ก็มีของว่างขนม ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำผลไม้ ให้ทานนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ทั้งหมด
เสร็จไปแล้วกับการบริจาคเลือดนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ถุงที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าเป็นครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มช้าหน่อยเดือนเมษายนนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง สำหรับวันอาทิตย์ นะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เสร็จ ไปหนึ่งชั่วโมง ปีนี้ทาง สภากาชาดเขาบอกว่าถ้าบริจาค เลือดครบสองครั้ง ในหนึ่งปีนี้ก็จะได้ พระหลวงปู่มั่น เป็นพระผงหลวงปู่มั่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ครบแล้วก็ ดีด้วยผมครั้งแรก <laughs> ครั้งถัดไปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะ ถ้าตามกำหนด แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเว้น สี่ เดือนนะครับ ถ้านับอย่างนั้นเนี่ยจะเป็น สาม เดือน นะ ก็ เจอกันครั้งถัดไปครับ วันเกิดปีนี้ทำบุญบริจาคโลหิต นะครับ โลหิตของทุกคนพอที่จะบริจาคได้ก็เชิญชวนนะครับ เพราะว่ามัน ช่วย ในยามที่ วิกฤตต้องใช้จริงๆเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆ นะครับ แล้วก็ยังมีความขาดแคลน อีกเยอะนะครับ ถ้าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็ เพื่อที่จะให้ได้บริจาคเลือดได้ ก็เป็นการ ดูแลสุขภาพทางอ้อมด้วยนะครับ เป็นการได้รีเช็คได้ทบทวนสุขภาพตัวเองด้วย เนาะ ก็เชิญชวนครับทุกคนบริจาคเลือดกันเถอะ เจอกันคลิปถัดไปครับ